สวัสดีครับ ผมนายกิติชัยล้อมวงนะครับ ผมจะมาแนะนำสวนเสรีไทยและอุทยานบัวเขตบึงกุ่มครับ ที่แรกที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็คือสวนเสรีไทยครับ สวนเสรีไทยเป็นสวนน้ำที่ตั้งอยู่ตรงกลางถนนสวนวิ่งครับ ตลอดเส้นทางมีลมเย็นพัดตลอดครับ และจุดต่อไปนะครับก็คือสนามเด็กเล่นครับ สนามเด็กเล่นนั้นมีบ้านสไลด์ลื่นขนาดใหญ่ของเด็กๆครับ และจุดต่อไปนะครับก็คือที่เพาะกายครับ เอาไว้ใช้ออกกำลังกายเฉพาะส่วนอยู่ริมน้ำและมีเครื่องออกกำลังกายหลายแบบให้เลือกใช้ได้เลยนะครับ และจุดสุดท้ายนะครับก็คือห้องสมุดประชาชนครับ อยู่ใต้ตึกอาคารเสรีไทยอนุสรณ์ครับ ภายในก็จะมีบริการห้องสมุดสำหรับผู้ใหญ่และเด็ก อีกทั้งยังมีนิทรรศการความเป็นมาของอาคารนี้อีกด้วยครับ และสถานที่ต่อไปนะครับก็คืออุทยานบัวเขตบึงกุ่มครับ เป็นสวนสาธารณะสำหรับพักผ่อนนะครับ และเป็นโครงการเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ริมถนนเสรีไทย 43 ครับ ตั้งอยู่หน้าทางเข้าสำนักงานเขต เป็นอีกหนึ่ง location ที่เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปพักผ่อนและถ่ายวิดีโอครับ เพราะมีวิวที่สวยงาม และนี่ก็คือวิวแต่ละจุดที่ผมถ่ายมานะครับ และผมขอจบการแนะนำสวนเสรีไทยและอุทยานบัวเขตบึงกุ่มไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ